สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสายไฮไลท์หลังเกมเมื่อคืนนี้เด็กผีนี่ยิ้มหวานเลยนะ เพราะว่าวูฟแฮมตันเมื่อวานเนี่ยพลาดท่าแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับ เพราะว่าถ้าพวกเขาชนะเขาจะขึ้นไปอยู่อันดับ 6 แล้วดันเวสต์แฮมกับแมนยูลงมาที่ 8 เลยนะซึ่งเด็กผีไม่ถูกใจนะครับ ก่อนไปชมไฮไลท์อย่าลืมติดตามให้กับอีสายสตูดิโอเลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์หลังเกมเมื่อคืนนี้นะครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะจังหวะนี้นิวคาสเซิลขึ้นมาก่อนบอลออกมาทางซ้ายสุดจังหวะตวัดยิงของมิเกลอาเมรอนครับโอ้โห อาเมรอนวันนี้ได้ลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเลยนะ แต่จังหวะนี้ดูจากภาพช้าเหมือนจะล้ำหน้าไปนิดหนึ่งด้วยนะ และจังหวะนี้ของอาเมรอนก็ไม่ดีนะครับถือว่าเอาจริงๆลูกนี้จับบอลลงได้ค่อนข้างสวยนะ และเข้าเท้าซ้ายแล้วด้วยนะจังหวะต่อมายังเป็นนิวคาสเซิลครับลูกนี้ออกมาตรงกลางบอลมาอยู่ที่อาเมรอนอาเมรอนสับขาหลอกลูกนี้จังหวะเชฟเอาจึกแฉลบเข้ามาคิดวุฒก็ยิงโอ้โหตาย กลายเป็นทางนิวคาสเซิลขึ้นนำไปเลยนะครับคริสวูดบอกกูนอนอยู่ดีๆก็ยิงเฉยแต่สุดท้าย VAR ครับเซฟไว้ได้จังหวะไขว้ของทางอาเมรอนเนี่ยเหมือนเพื่อนจะรำหน้านะพอดูจากภาพช้าเนี่ยรำหน้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคิดวูดบอกโอ้โหเอาท่าดีใจกูคืนมานะโอ้โหเกือบแล้วนะครับแต่ลูกนี้จังหวะไขว้เนี่ยถ้าเช็คตามคิดวูดนี่ไม่ล้ำนะครับ และจังหวะถัดมาเป็นทางวูฟขึ้นมาบ้างครับออกบอลมาขวาสุดบอลมาอยู่เนเวสเนเวสจะให้ซิวาจังหวะนี้กดด้วยขวาก็ข้ามคานนะโอ้ย เสียดายนะครับวูฟแฮมตันวันนี้มามีแบบมีความมุ่งมั่นเลยนะครับเพราะเขาถือว่าเป็นผู้ท้าชิงอันดับ 4 อีกหนึ่งทีมเลยนะจังหวะนี้นิวคาสเซิลขึ้นมาแล้วจังหวะเปิดออกไปแม็กซิแมงโอ้โห แม็กซิแมงหันหน้ามาบอกผมทำอะไรลงไปครับเนี่ย โอ้จังหวะยิงลูกนี้ตามจริงน่ายิงได้ดีกว่านี้นะแม็กซิแมงโอ้บอลจะไปดาวแม็กแล้วก็ยังเป็นนิวคาสเซิลครับขึ้นมาดันขวาหลุดแต่ออกไปทางซ้ายคิดวูจังหวะนี้พุ่งลงไปยิงสามตลบโอ้โห กรรมการชี้เป็นลูกจุดโทษนะ โอ้โหดูมันการคือตกเลยครับโอ้โหคริสวูดจังหวะรากเท้าเอาจริงๆจังหวะรากเท้ายังไม่เท่าไหร่แต่จังหวะล้มพี่แกนี่สปินสองตลบเลยนะไอ้ยานั่นไงว่าต่อโอ้โห กลายเป็นว่านิวคาสเซิลได้ลูกจุดโทษนะครับแล้วมีการเช็ค VAR จังหวะล้ำหน้าด้วยนะสุดท้ายไม่ล้ำนะครับคริสวูดแต่ชอบลูกสปินของแกจริงๆนะเดี๋ยวเป็นคริสวูดครับลุกขึ้นมาจะสังหารเองจังหวะนี้คริสวูดซอยๆเข้ามานะผมนะกดด้วยขวา เรียบร้อยนะครับกลายเป็นทางนิวคาสเซิลนะครับขึ้นนำทางวูฟแฮมตันไปก่อน1-0ลูกนี้พุ่งไปผิดทางด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้วูฟแฮมตันเองเขาจะยังไม่ขึ้นอันดับ 5 นะครับมาดูเกมกันต่อจังหวะนี้บอลมาอยู่ที่ซิลวาซิลวาปั้นอย่างนี้ก็ยังเซฟไว้ได้นะโอ้โห เป่าปากเลยบลูเลยนะ ก็พยายามแล้วนะครับวูฟแฮมตันในช่วงหลังวูฟแฮมตันเองก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีสุดท้ายจบเกมนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้นะครับ1-0นะครับนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับสดที่นี่ที่เดียวที่ทรูวิชั่นถูไม่ถูกก็ดูได้